วันนี้จะมารีวิว องค์ราชินีแห่งซาเทลิน เวลาล่า ศาสนิกชนซีด ไม่ใช่เธอร้ายอย่างเดียว การต่อสู้ก็คงจะโหดละมั้ง เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร อย่าลืมกดติดตามและขอให้ได้ไม่การันตีนะ เวลาล่า สายเวทระดับ S สังกัดไลเบเลอร์ มี skill ดังนี้ skill แรก ตรวนตึงบาป เน้น damage หมู่ และลดค่าพลัง skill สอง เก็บเกี่ยวเปี่ยมเมตตา เน้น damage หมู่ และลด buff ศัตรู skill สาม ประกาศสิทธิ์สง่างาม เน้น damage หมู่ และท่าไม้ตาย พิธีกรรมไร้ปราณี เป็นการ summon วงเวท เน้น buff เพิ่มทีม และ damage ศัตรูด้วย เรามาดู skill คร่าวๆกันเลย เวลาล่าสามารถรับการจัดหาได้วันนี้เป็นต้นไปนะคะ